สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการอิฐไปเยือน by อิฐแดง สองพันเก้า กับผมออยรัตกรสอนสืบครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมหน้างานนะครับลูกค้าที่ใช้สินค้าจากอิฐแดง สองพันเก้า ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ครับและตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงหน้างานของคุณลูกค้าที่ใช้สินค้าจากอิฐแดง สองพันเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เป็นการก่อสร้างโครงการบ้านพักในอำเภออุทัยนะครับ ใช้เป็นสินค้าอิฐแดง สอง รูใหญ่ขนาด ห้าคูณหกคูณสิบห้า เซนติเมตร พื้นที่การก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ ห้า เดือนครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวออยจะพาคุณผู้ชมทุกท่านครับไปชมภาพหน้างานกันเลยครับ และไปดูกันครับว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกใช้สินค้าอิฐแดง สอง รูใหญ่จากทางอิฐแดง สองพันเก้า ครับ ไปเลยครับ จากที่ออยได้สัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ลูกค้าแจ้งว่าที่เลือกใช้อิฐแดง สอง รูก้อนใหญ่นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือมีขนาดก้อนใหญ่ครับ สามารถก่อสร้างได้ไว แล้วก็มีรูระบายอากาศครับ เพื่อช่วยในการของระบายอากาศ และก็มีความแข็งแรงทนทานนั่นเองครับ สินค้าอิฐแดง สอง รูใหญ่นะครับ ที่ลูกค้าเลือกมาใช้งานนะครับ ลูกค้าแจ้งว่านำมาใช้ก่อผนังนะครับ ทั้งหลังเลยครับของบ้านหลังนี้ครับ เพราะผนังบ้านนะครับเป็นส่วนที่จะต้องแข็งแรงครับ เพื่อรองรับต่อการตอกและการเจาะนั่นเองครับ หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหาผู้รับเหมาก่อสร้างอาคารที่ต้องการความชำนาญในโซนภาคกลางนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่บริษัทณัฐวุฒิโปรเจกต์ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหน้างานของคุณลูกค้าครับที่เลือกใช้สินค้าอิฐแดง สองพันเก้า ครับ
สำหรับผู้ชมที่ชมคลิปนี้ สนใจสินค้าของทางอิฐแดง สองพันเก้า สามารถแอดไลน์หรือเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
สำหรับวันนี้ออยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ